เรือเหาะพลเรือนลำแรกของจีนนะคะถูกนำมาทดสอบเป็นครั้งแรกระหว่างสนามบินสองแห่งในมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของประเทศค่ะ China Media Group ออกมารายงานว่าเรือเหาะ เอ เอช เจ็ดร้อย นะคะหรือว่าเรือเหาะพลเรือนลำแรกของจีนบินขึ้นจากสนามบินจางเหอในเมืองจิ้งเหมินไปยังสนามบินในเมืองจิงโจวใช้เวลาบินทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกนาทีจากนั้นเรือเหาะบินกลับไปยังเมืองจิ้งเหมินอย่างราบรื่นค่ะเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินแรกนะคะที่มีการทดสอบระหว่างสองเมืองเป็นการบินทดสอบประสิทธิภาพของเรือเหาะความสามารถในการบินของนักบินระบบสนับสนุนภาคพื้นดินและก็การประสานงานทางอากาศเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับเที่ยวบินระยะไกลในอนาคตในเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาสำนักงานการบินพลเรือนจีนค่ะได้ออกใบรับรองอากาศยานประเภทเรือเหาะ เอ เอช เจ็ดร้อย โดยเรือเหาะรุ่นนี้เนี่ยจะถูกใช้ในภารกิจต่างๆเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวการกู้ภัยการสำรวจสภาพทางธรณีวิทยาและภารกิจอื่นๆเรือเหาะรุ่นนี้นะคะสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุดนะสิบคนรวมนักบินบรรทุกน้ำหนักสูงสุดเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สามารถบินได้ระยะทาง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ